สวัสดีครับ เที่ยงวันทันหุ้น EP 23 นะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะก็จะมาอัปเดตนะครับมุมมองการลงทุนนะประจำสัปดาห์วันที่ 10-14 พฤษภาคมนะครับก็วันนี้นะมีประเด็นแค่สั้นๆนะครับที่จะมาแชร์กันนะซึ่งก็อันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่าผมก็สรุปมาทั้งจากข่าวนะครับแล้วก็ข้อมูลจากทาง partner ซึ่งเป็นก็คือ finnomena นะครับที่ได้ คือผมก็เป็น Independent Financial Advisor กับเขานะครับแล้วก็ได้ข้อมูลมาก็เอามาแชร์มุมมองนะครับแล้วก็ใส่ความเห็นของตัวผมลงไปด้วยนะครับ ในบางส่วนนะครับก็จะได้ให้พวกเราได้เห็นว่าเอ้ยเรา action ในช่วงระยะสั้นเราทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ถ้าระยะยาวเราควรจะต้องมีการปรับพอร์ตทำอะไรใหม่ไหมนะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันในส่วนนี้นะครับ อ่ะก็มาประเด็นที่1นะครับเรื่องแรกนะครับก็คือ ธีมหลักๆในการลงทุนในช่วงนี้นะครับก็ ในหลายๆประเทศนะครับเริ่มมีการฟื้นตัวแล้วนะครับในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับ แล้วก็การเปิดเมืองเนี่ยก็เริ่มเกิดขึ้นมาในประเทศหลายๆประเทศนะครับก็หลักๆเลยก็คือมีอเมริกานะครับมีจีนแล้วก็โซนฝั่งยุโรปนะครับที่ มีการฉีดวัคซีนออกมาเนี่ยได้เรียกว่าก็ค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าในช่วงนี้นะครับในสหรัฐเองอาจจะมี slow down ลงมาบ้างนะครับแต่ก็น่าจะ คือก็เป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นนะฮะคือตอนแรกๆเนี่ยคือมีคนยังไม่ได้ฉีดเยอะนะครับแล้วถ้าเขาเร่งอยากจะ roll out ออกไปให้ได้มากที่สุดเนี่ยเขาก็ต้องมันก็มีคนให้ไปฉีดเยอะนะครับอันนี้เท่าที่ผมได้คุยกับคนไทยที่อยู่ฝั่งโน้นเนี่ยก็หลายคนก็คือฉีดครบ2โดสเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะฉะนั้นในช่วงนี้มันก็เลยอาจจะช้าลงมาหน่อยเพราะว่ามีจำนวนคนที่ยังไม่ฉีดเนี่ยก็น้อยลงแล้วด้วยนะครับคือในมุมมองอันแรกเลยนะฮะก็คือเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะกลับมาได้ดีเนื่องจากว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยเริ่มกระจายออกไปในหลายๆประเทศนะครับแล้วก็เติบโตกันขึ้นอัตราการฉีดเนี่ยคือฉีดออกไปได้เยอะแล้วนะครับเขามีการคาดการณ์กันนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากบูมเบิร์กนะว่าสหรัฐเนี่ยจะเกิด herd immunity นะครับภายในระยะเวลาประมาณ3เดือนนะครับ ส่วนฝั่งยุโรปเนี่ยก็ประมาณ6เดือนนะครับแล้วก็จีนเนี่ย12เดือนนะครับตัดภาพกลับมาฝั่งไทยนะครับก็ของไทยเนี่ยก็คาดว่าน่าจะประมาณ42เดือนนะฮะอีกประมาณ3ปีกว่าๆนะครับเราถึงจะเกิด herd immunity นะครับซึ่งก็ไม่น่าน้อยใจแต่อย่างใดนะฮะเพราะว่าญี่ปุ่นก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ41เดือนนะครับก็ถือว่าเราเนี่ยอยู่ใน ความสามารถก็ใกล้เคียงกับประเทศที่เขาพัฒนาแล้วนะฮะ ทีนี้ในเรื่องของวัคซีนถ้าฉีดออกมาได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยผู้คนกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะครับเขาก็คิดว่าเศรษฐกิจเนี่ยก็ต้องกลับมาเหมือนเดิมนะกลับมาเติบโตได้ตามปกตินะครับทีนี้เมื่อเศรษฐกิจเติบโตก็จะดันให้มีเงินเฟ้อเกิดขึ้นนะครับ พอ ดันให้มีเงินเฟ้อเกิดขึ้นเนี่ยอันที่จริงแล้วโดยภาพรวมนะมันจะดีกับ ตลาดหุ้นโดยส่วนใหญ่อยู่แล้วในโดยภาพรวมนะครับแต่ทีนี้เนี่ยคือถ้าการที่ เมืองกลับมาดำเนินงานได้ตามปกตินะครับธุรกิจเนี่ยเป็นไป ได้ตามก่อนโควิดแล้วเนี่ยก็กลุ่มหุ้นพวก cyclical นะครับโทษครับกลุ่ม cyclical เนี่ยก็จะได้ประโยชน์นะฮะก็คือจะเป็นพวกfinance เป็น energy นะครับเป็นอะไรพวกนี้นะครับการผลิตนะครับ industry อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็น่าจะกลับมาดีขึ้นนะครับก็นี้ก็เป็นความคาดการณ์นะฮะว่าน่าจะกลับมาในส่วนนี้เพราะฉะนั้นในระยะสั้นนะครับก็คิดว่าถ้าเรา rotate กลับมาในหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยก็ น่าจะได้ประโยชน์นะครับรวมถึงทั้งใครที่จะ มีการลงทุนในต่างประเทศนะครับก็กลุ่มทางฝั่งยุโรปเนี่ยน่าจะเปิดเมืองเนี่ยออกมาได้ดีนะครับแล้วก็ยังเป็นกลุ่มประเทศที่ underperform อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าไปในตอนนี้นะครับเราก็มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่มันดีขึ้นนะครับอันนั้นก็คือเป็นประเด็นที่1นะครับแต่ทีนี้ถามว่าในฝั่งอเมริกาเนี่ยกลุ่ม cyclical เนี่ยจะได้ประโยชน์ด้วยไหมเนี่ย ก็ได้ด้วยนะครับก็เห็นว่าดาวโจนส์เนี่ยก็ยังขึ้นมาอยู่นะครับแต่ว่าถ้าในฝั่งของกลุ่มหุ้น tech เนี่ยก็ในช่วง เดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบไปบ้างพอสมควรนะครับทั้งเรื่องของ bond yield ที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็แรงกดดันจากตรงนี้นะครับมันก็เลยทำให้คนขายหุ้นกลุ่ม tech มาเข้า cyclical ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นมุมมองที่ หลายๆคนนะครับเขาก็เห็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับประเด็นที่2นะครับก็ถึงแม้ว่าในเรื่องของ bond yield จะมีการเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ยังมีความเสี่ยงในหลายๆปัจจัยนะครับก็คือพอเมื่อ มองว่าเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มจะดีขึ้นแล้วนะครับก็หลายคนเนี่ยก็ออกมาคาดการณ์กันว่าเอ๊ะแล้วมันเป็นไปได้ไหมที่เฟดเขาจะเลิกอัดฉีดนะครับเลิกนะเลิกลอลิงนะครับเลิกอัดฉีดเงินเข้ามาในระบบนะครับก็ตรงนี้เนี่ยยังไม่มีท่าทีนะครับไม่มีสัญญาณอะไรที่ชัดเจนจากทางเฟดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองว่าไอ้การที่จะมี tapering เนี่ยน่าจะมีแต่ว่าคงยังไม่ใช่ในระยะสั้นในช่วงนี้นะครับรวมทั้ง สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นด้วยก็คือการปรับดอกเบี้ยนะครับก็น่าจะมีแหละแต่ยังคงไม่ได้เกิดขึ้นในระยะสั้นตอนนี้นะครับคือผมเองมองว่าน่าจะ เกิดภายในอาจจะสิ้นปีนะครับหรืออาจจะประมาณไตรมาสที่2ของปีหน้านะครับที่อาจจะเกิด ลดเรื่องของการอัดฉีดนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยทางฝั่งสหรัฐนะครับเขาต้องมองว่าเขาต้องพยายามดันให้เศรษฐกิจของเขาเนี่ยไปได้ก่อนแล้วก็พอมันเริ่ม stable แล้วอัตราคนว่างงานน้อยลงนะครับ เงินเฟ้อเนี่ยที่สไปค์ขึ้นมาแล้วมันกลับมาเขาเรียก อยู่ในสภาวะปกตินะครับแล้วผมมองว่าจังหวะตอนนั้นเนี่ยที่น่าจะเริ่มถอยเงินออกนะครับทีละนิดทีละนิดคือค่อยๆลด ปริมาณเงินที่อัดฉีดเข้ามานะฮะแล้วก็ในความเสี่ยงอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของภาษีนะครับที่ทางคุณโจไบเดนเขาก็คาดว่าน่าจะ มีการปรับภาษีขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีการประเมินเอาไว้ว่าถ้าสมมุติว่าสามารถที่จะปรับภาษีขึ้นไปเป็น rate 21% จริงๆนะครับสำหรับ corporate tax นะฮะก็น่าจะมีผลต่อ EPS ของบริษัทที่จดทะเบียนเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 4-5% นะครับราวๆนี้เพราะฉะนั้นก็ส่วนนี้เนี่ยก็อาจจะมี เป็นเรื่องของ การปัจจัยทางความเสี่ยงละกันนะครับที่ทำให้ผู้คนเนี่ยมองว่า อย่างนั้นมันอาจจะไม่น่าลงทุนหรือเปล่านะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันนะถ้าฐานภาษีของทางอเมริกาเองเนี่ยเมื่อเทียบกับ ญี่ปุ่นเกาหลีนะครับหรือฝรั่งเศสเนี่ยยังถือว่าต่ำกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าอาจจะมีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่จะขยับขึ้นมาแต่มองว่าไม่น่าจะขยับขึ้นมาได้แบบ ตูมเดียวเลยนะฮะน่าจะค่อยๆขยับขึ้นนะครับหลายฝ่ายก็คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 25% นะครับเมื่อกี้ผมพูดผิดนะคือเป้าหมายคือตั้งใจจะขึ้นไป28นะฮะแต่มีหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่พบกันครึ่งทางนะครับมาเจอกันที่ 25% นะครับราวๆนี้แล้วก็ ในส่วนของความเสี่ยงอันที่3นะครับก็คือ earning yield gap นะครับที่มันอาจจะเริ่มน้อยลงนะครับทีนี้ถ้า earning yield gap เนี่ยมันมีน้อยลงคือแปลว่าผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยไม่ค่อยต่างกับการลงทุนในกลุ่มตราสารหนี้นะครับเพราะฉะนั้น เขาก็อาจจะเลือกที่จะไม่ซื้อขายหุ้นก็ได้เพราะว่ามันไม่ต้องเสี่ยงขนาดนั้นนะครับไปลงทุนในตราสารหนี้ก็น่าจะดูดีกว่า คือความเสี่ยงมันน้อยลงนะครับแต่ว่าได้ผลตอบแทนไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่ในส่วนนี้เนี่ยคือแม้ว่าเรา track กลับไปในอดีตนะครับก็มีข้อมูลย้อนหลังไปเนี่ยว่าในอดีตนะครับ earning yield gap น้อยกว่านี้นะครับคนก็ยังสนใจลงทุนในหุ้นอยู่ดีนะฮะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมว่ามีนักลงทุนรายย่อยเนี่ยเข้ามาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามแม้แต่บ้านเราเองนะฮะอย่าง เมืองนอกเนี่ยก็คือการเกิดมาของแอป Robinhood นะครับที่บอกว่าแบบอยากให้นักลงทุนรายย่อยไม่ต้องเสียคอมมิชชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยมีคนเปิดบัญชีเยอะนะครับขณะคนไทยอยู่ฝั่งนี้ยังเปิดบัญชีเทรดกับ Robinhood เนี่ยก็มีนะครับอันนี้หมายถึงแอปเอาไว้เทรดนะครับไม่ใช่แอปสั่งอาหารบ้านเรานะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คืออย่างฝั่งบ้านเราเองนะครับปรากฏการณ์OR นะครับก็ทำให้มีนักลงทุนรายย่อยหน้าใหม่เนี่ยเข้ามาเยอะมากเลยและหลายคนเนี่ยก็ไปจองหุ้นโดยที่ยังไม่มีบัญชีหุ้นด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องใหม่ๆที่จะเพิ่มนักลงทุนรายย่อยเข้ามาเพราะฉะนั้นผมก็มองว่า ยังไงก็ตามนะครับการลงทุนเนี่ยมันก็เป็นเครื่องมือทางการเงินที่เราจำเป็นที่จะต้องลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นผู้คนก็ยังคงสนใจในหุ้นนะครับมากกว่าตราสารหนี้อันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่2นะครับ ก็มองว่าก็ยังเป็นสิ่งที่ยังสามารถที่จะลงทุนไปได้ต่อนะครับประเด็นที่3เนี่ยก็คือ bond yield เนี่ยก็ยังคงมี อยู่ในทิศทางขาขึ้นนะฮะแล้วก็ที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือดอกเบี้ยเนี่ยจะปรับขึ้นตามเงินเฟ้อด้วยแหละนะครับแต่น่าจะเป็นปลายปีหรือว่าประมาณ ผมมองว่าอาจจะประมาณไตรมาสที่2ปีหน้านะครับประเด็นที่4นะครับก็คือเรื่องของตลาด emerging market นะครับคือตรงนี้น่าสนใจตรงที่ว่า สัดส่วนของตลาด emerging market เนี่ยจริงๆคือค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ว่าตัวมูลค่ามันเองเนี่ยยังน้อยนะครับแล้วก็ในข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยปีนี้นะครับกลุ่มตลาด emerging market เนี่ยคือยัง underperform นะครับบวกกับจีนเนี่ยที่มีอิทธิพลอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับในกลุ่มนี้นะก็มีกลุ่มหุ้นเทคจีนเนี่ยที่ถูกกดดันด้วยนะครับจาก regulator ของทางจีนเองนะครับแล้วก็มาตรการต่างๆที่ออกมาควบคุมอะไรตรงนี้นะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องรอดูท่าทีไปว่ามันจะเป็นแค่มาตรการที่มีอิทธิพลในระยะสั้นหรือเปล่านะครับหรือว่าบางอย่างนะครับกฎหมายบางอย่างออกมาควบคุมแล้วเนี่ยมันทำให้ Key Player เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็อาจจะยังคงต้องจับตามองอยู่นะครับรอดูไปว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าในโดยส่วนตัวผมก็มองว่าราคาหุ้นในกลุ่มเทคจีนอะไรต่างๆถึงแม้ว่ามันจะลงมานะแต่ว่าตลาดเนี่ยก็รับรู้เกี่ยวกับเรื่องข่าวร้ายพวกนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในระยะยาวนะครับผมก็ยังมองว่าก็ยังสามารถที่จะลงทุนได้อยู่ดีนะครับก็ถ้าใครยังไม่มีนะครับสามารถที่จะทยอยสะสมได้นะครับใครที่มีอยู่แล้วนะครับอาจจะเติมเข้าไปนิดๆนะครับในมุมมองที่ว่าถ้าเราเล็งว่าเราจะลงทุนในระยะยาวนะครับมากกว่า5ปีขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะทยอยเติมเข้าไปก็ได้นะครับแต่แบ่งงบเอาไว้ส่วนหนึ่งนะครับจากปกติเราสมมุติเรา DCA เข้าไป100บาทนะครับเราอาจจะ DCA เข้าไปเหลือประมาณสัก 70-80 บาทนะครับเหลืออีก 20-30 บาทเอาไว้เนี่ยรอดูสถานการณ์นะครับถ้าเกิดว่ามีข่าวที่อาจจะทำให้เกิดวิกฤตระยะสั้นอะไรเงี้ยเรายังมีเงินที่จะเติมต่อไปได้นะครับหรือว่าในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าในระยะยาวนะครับอาจจะมีข่าวดีอะไรเกิดขึ้นมาก็ได้นะครับแล้วก็ทำให้ราคามันขึ้นไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้เหลืองบที่จะไปเฉลี่ยเพื่อที่จะลงทุนในทรัพย์สินอื่นต่อเนาะอันนี้ก็ไปลองแบ่งเปอร์เซ็นต์กันเอาที่พวกเราสะดวกนะครับ ประเด็นที่5นะครับก็คือฝั่งตลาดบ้านเราบ้าง <laughs> ก็ บ้านเรานะฮะคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรที่ แย่ไปกว่านี้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือมองว่าคือเราก็หลังกระแทกฝากันทุกคนแล้วนะฮะในเรื่องของเศรษฐกิจภายในของประเทศเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีผมมองว่าไม่มีอะไรที่น่าจะแย่ไปกว่านี้แล้วนะครับ ก็คิดว่าตลาดไทยเนี่ยจริงๆค่อนข้างจะคือถ้าเทียบกันกับตอน ครั้งแรกที่มีโควิดเข้ามานะตอนนี้คือความ panic ของผู้คนเนี่ยน้อยกว่าเดิมเยอะนะครับก็ถือว่าไม่มีแรงกดดันแล้วนะครับไม่มีอะไรที่น่าจะพังไปกว่านี้แล้วนะฮะแล้วก็ ในเรื่องของการ กระจายทรัพย์สินนะครับในการลงทุนเนี่ยก็คิดว่าอาจจะมีแบ่งบางส่วนเอาไว้ในไทยได้นะครับ ถ้าเป็นในเรื่องของหุ้นเนี่ยตรงนี้ผมก็ยังมองว่ายังเฉยๆนะครับยังไม่ได้มีมุมมองที่แบบน่าจะเข้าไปลงทุนนะครับแต่ถ้าในแง่ของ asset allocation เนี่ยก็มีคำแนะนำว่าเราก็น่าจะมีการกระจายลง ในกองอสังหานะครับกอง REIT อะไรพวกนี้นะครับก็แนะนำให้เป็นกอง REIT ที่เป็นมีทั้งไทยแล้วก็เมืองนอกนะครับให้ผสมกันนะครับเพราะว่า nature ของไทยเนี่ยก็คือ อาจจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงตาม macro economic เท่าไหร่นะครับคือไม่ค่อยตามโลกนะครับ เวลามันมีข่าวดีบนโลกเกิดขึ้นมานะครับกอง REIT ของไทยติดลบก็มีนะครับหรือว่าเวลาตอนที่ไม่ดี โลกไม่ดีแต่ว่าเราบวกสวนเนี่ยก็มีนะครับแต่ทีนี้เนื่องจากว่าตอนนี้กอง REIT แล้วมันราคามันลงมาเยอะมากพอสมควรแล้วนะครับคือ downside risk เนี่ยมันเหลือน้อยนะครับก็คือไม่ค่อยมีอะไรอยากให้ลงแล้วแหละนะดังนั้นก็เลยทำให้มันได้ยิวดีนะครับอันนี้ก็เป็นในฝั่งของส่วนของไทยส่วนถ้าเป็น กองที่แนะนำให้ผสมกันไว้นะครับก็คือเป็นกองที่ลงในสิงคโปร์ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะตามเศรษฐกิจโลกนะครับซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการ hedging ในพอร์ตของเราได้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับในระยะสั้นเมื่อตะกี้นะครับไม่ใช่เมื่อตะกี้คือเร็วๆนี้นะครับก็คือทองเพิ่งขึ้นมาในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีอยู่เนี่ยอาจจะมี ตัดขายทำกำไรออกมาก็ได้นะครับในอันนี้คือในระยะสั้นนะครับแต่ถ้าในระยะยาวเนี่ยผมมองว่าน่าจะเอาไว้แค่เรื่องของการทำ asset allocation เท่านั้นเองนะครับเพราะว่ายังคิดว่าเรื่องของ bond yield เนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้นนะครับทีนี้ถ้า bond yield เนี่ยเป็นขาขึ้นปุ๊บก็จะทำให้ real yield เนี่ยขึ้นไปด้วยนะครับคือ เงินเฟ้อเนี่ยมันจะเติบโตขึ้นมาตามเศรษฐกิจในระดับหนึ่งนะครับทีนี้ถ้าส่วนต่างของ bond yield ลบด้วยเงินเฟ้อเนี่ยก็คือจะเป็น real yield นะครับถ้ามันต่างกันเยอะพอสมควรเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ส่งผลดีต่อทองเท่าไหร่นักนะครับฉะนั้นก็อันนี้ในระยะยาวนะครับคิดว่าน่าจะไม่ได้แบบให้สะสมเพิ่มนะก็คือแค่เอาไว้ balance ในพอร์ตของเรานะครับสัก 5% ถึง 10% ก็พอแต่ถ้าใครไม่ได้สนใจนะอยากจะเอาตรงนี้นะครับไป balance ในทรัพย์สินทางเลือกอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นพวกคริปโตอะไรพวกนี้อันนี้ก็เราก็สามารถทำได้นะอันนี้ก็แล้วแต่ พวกเราเลยนะครับดังนั้น โดยสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือภาพยาวนะครับ bond yield ยังคงขึ้นนะครับฉะนั้นหุ้นกลุ่ม growth เนี่ยจะถูกกดดันนะครับก็ส่วนที่จะได้ประโยชน์เนี่ยก็จะเป็นหุ้นกลุ่ม cyclical นะครับก็จะขึ้นมาในระยะสั้นนะครับเพราะว่าปัจจัยมาจากเรื่องของการที่ทางฝั่งอเมริกายุโรปนะครับมี herd immunity เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ3เดือน6เดือนประมาณนี้นะครับทางจีนก็ประมาณ12เดือนนะรัสเซียด้วยเช่นกันนะครับก็ถ้าทางฝั่งบ้านเราอันนี้ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ในเรื่องของตลาดอเมริกานะครับถ้าภาษีขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้ความน่าสนใจในการลงทุนเนี่ยลดลงนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยคือตลาดหุ้นก็ยังเป็นที่น่าสนใจมากกว่าตราสารหนี้แม้แต่ว่า earning yield gap มันจะค่อยๆแคบลงเรื่อยๆนะครับแต่ว่าในอดีตก็ได้พิสูจน์มาแล้วว่า ยังไงก็ตามคนก็ยังสนใจที่จะลงทุนในหุ้นมากกว่านะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับอาจจะ ถือว่า อาจจะเข้าไปลงทุนในยุโรปเนี่ยถามว่าช้าไปไหมนะครับก็ยังไม่ได้ช้ามากนะครับยังสามารถที่จะตามไปได้ยังพอมีโอกาสที่จะมีอัพไซด์ได้อยู่นะครับแล้วก็ถ้าทางฝั่งอเมริกาเปิดประเทศเองเนี่ยนะครับยุโรปเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยเพราะสามารถที่จะส่งออกไปได้นะครับแล้วก็ในหลายๆประเทศเองเนี่ยมีการลดภาษีด้วยนะครับก็น่าจะได้ประโยชน์ตรงช่วงนี้นะครับแล้วก็ใน1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมี fund flow ไหลเข้าไปยุโรปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นมุมมองทางนักลงทุนระดับโลกเขาก็มองด้วยว่าน่าจะย้ายเงินไปตรงนั้นนะครับส่วนทางฝั่งจีนนะครับใครที่อยากจะสะสมนะครับทยอยสะสมได้ถ้ามีอยู่แล้วนะถ้ายังไม่มีนะครับก็คิดว่าซื้อได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครมีอยู่แล้วก็แนะนำให้อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับก็คือแบ่งเงินที่เอาไว้สะสมให้ดีๆละกันนะครับส่วนฝั่งหุ้นไทยอันนี้ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ <laughs> ก็บอกว่ามันไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วนะครับแล้วก็ดูแล้วตลาดก็ตอบรับในเชิงที่ไม่ได้พานิคมากแล้วนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ แต่ละท่านเลยนะฮะโอเคนี่ก็เป็นมุมมองในช่วงสัปดาห์นี้ละกันนะครับสรุปมาให้แบบสั้นๆนะอาจจะมีภาษาทางเศรษฐกิจนิดนึงนะครับก็ผมจะพยายามย่อยให้มันง่ายๆละกันนะครับก็ทีนี้ถ้าใครที่ฟังทางพอดแคสต์อยู่นะครับและอยากจะยกมือถามนะครับก็แนะนำนะฮะว่าให้มาตามในติดตามใน Clubhouse นะครับจะได้มากดยกมือถามได้หรือว่าอยากจะส่งคำถามเข้ามาก็มาที่ Line @KellyVIcoach ก็ได้นะครับเพราะว่าคอมเมนต์ใน YouTube วันนี้ผมอาจจะไม่ได้ตอบแบบปัจจุบันทันด่วนนะครับเพราะว่ามัน คือเราไม่ได้มีการโต้ตอบกันได้แบบเรียลไทม์อยู่แล้วนะครับก็แนะนำว่าให้มาตามทางนี้ดีกว่านะครับใครฟังพอดแคสต์นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพุธนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตมุมมองอื่นๆกันนะครับว่าเรามีเรื่องอะไรที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจที่จะเอามาพูดคุยกันได้บ้างนะครับ